สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตห้องน้องพริมค่ะ คือที่ผ่านมาบ้านเราอ่ะ มันก็สร้างๆอยู่นะจริงๆ ที่ถูกต้องการสร้างบ้านก็จะทำจากบนลงล่างใช่ป่ะ แต่ว่าเราอ่ะก็ไปรีบทำตรงห้องอากงอาม่าชั้นสองกับตรงคาสตูดิโออ่ะชั้นหนึ่งก่อนไงก็ไปเร่งทำตรงนั้น พอตอนนี้ตรงนั้นเสร็จไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์อะเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็เลยช่างก็เลยขึ้นมาเริ่มทำจากชั้นบนละ ซึ่งตรงเนี้ยคือห้องนอนน้องพิมก็เขากำลังทำเฟอร์ built-in กันอยู่ค่ะ อ่า ก็มาดูอ่ะมาดูมาดู
นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนแคมุนตรงนี้เป็นอะไรไหมคะ นี่ตู้ที่พ้าสั่งเพิ่มมาให้ปึ๊บ
คืออะไรอ่ะ
จะไว้ตรงนี้ อันนี้คือ request ของเด็กจิ๋วเลยค่ะ ตู้เย็น ตู้เย็น
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ไม่ไม่ตู้นี้แต่ว่าเดี๋ยวยกไว้มุมนู้นนะคะ
อ๋อ จะเข้ามุมนี้
ใช่ใช่
อ๋อ built-in ตู้เย็น
ใช่ เป็นตู้เย็นแบบว่าเขาเรียกว่าเปิดประตูเปิดเปิดประตูตู้มาก็เป็นตู้เย็นเขาเรียกว่าเป็น built-in เนี่ยตู้เย็น built-in
อ๋อ
อืม
พวกไปขอกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็คืนหนึ่งเด็กจิ๋วก็บอกว่าอยากได้ตู้เย็นในห้องตอนนั้นเลยจัดให้
ทำไมอ่ะ มันจะไว้แช่อะไร
ไม่รู้เขา เขาบอกไว้กินน้ำ ไม่ได้แช่เลยหรอก
มันจะกินน้ำแข็ง
แต่อนาคตอาจจะแช่เครื่องสำอางสำอางได้
เออ ใช่
เขาเกียจเดินลงไปข้างล่างมั้งต่อไปเนี่ยลูกเธออยู่ข้างบนไม่ลงไปแล้ว
อ่ะ เออ เออ เราต้องไต่ไปหา ไม่รู้มันจะล็อกไม่ให้แม่เข้าหรือเปล่า อ่า ทีนี้เข้ามาตอนนี้ก็ วันนั้นเราก็สงสัยนะทำไมเฟอร์นิเจอร์น้องพิมมันเป็น
เขาบอกเป็นไอ้วัสดุกันน้ำอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม้สีเขียวๆ ก็บอกว่า ใช่ใช่มันกันน้ำ เพราะว่าตรงไหนที่มันจะเปียกอะเขาจะใช้จะใช้แบบนี้ เช่นในห้องน้ำ
เฮ้ย มันเป็นขุยๆเหมือนไอ้นี่อะไรแม่ไอ้ที่ปลูกต้นไม้เขาเรียกว่าอะไรนะเออ
Oasis เออ
แต่ไม่ใช่มันแข็งกว่าเยอะ
ไม่ใช่หรอก อันนี้ไม่แข็งอืมนะคะ อ่ะห้องน้องพิมพ์อ่ะพามาดูกำแพง จริงๆดูพื้นก่อนก็ได้แต่เขาติดอันนี้ไว้อ่ะ
คือมันเสร็จไปนานแล้วนี่
พื้นเคยให้ดูแล้วอ่ะดูอีกทีก็ได้
ดูกำดูกำแพงดีกว่านี่
ไม่ใช่ดูให้ว่ามันเข้ากันไง มันเป็นเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนซาโจริโอใช่ไหมแล้วก็กำแพงก็จะเป็นอ่ะอย่างนี้มันเลอะอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวมันออก
นั่นเป็นเออมีฟิล์มอยู่ชั้นหนึ่งคุณแม่
อ๋อมีฟิล์ม อ๋อ เดี๋ยวมันต้องลอกออกมาใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่ามันก็จะเป็นพื้นผิวปิดปิดไม้อะเรียกว่าลามิเนตใช่ไหมเอ้ยพูดถูกไหม
ลามิเนต
อ่าลายนี้แล้วก็คลิปนี่เขามีคลิปด้วย อันนี้คือพวกแบบอะทางบริษัทพวกแบบเขาออกแบบมาให้น้องพิมพ์ไม่ไปบอก requirement เขา
เก็บทอง
คลิปทองเห็นไหมแล้วก็
จะมีอยู่ห้องเดียวที่เป็นแนว luxury แบบนี้
เป็นแนวนี้นี่ตรงนี้ก็เรียกบัวก็เป็นทองนะคะ
บัวก็เป็นทอง แต่ว่าอันเนี้ยป้าที่จริงจิ๋วจะเอาทองแบบทอง
ทองทองเลยทองทองแบบสีออกทองเหลืองอะ
ทองทองอ่ะ แต่ป้าเปลี่ยนมาเป็นทองแบบทองแดงหน่อย
ทองแบบชมพู rose gold เออ copper copper อะกึ่งกึ่ง
มันก็กึ่ง กึ่งมันเป็น copper จริงชื่อสีมันเป็น copper
เออมันไม่ใช่ rose เพราะ rose มันจะสว่างกว่านี้ใช่ไหม
อืม
อ่าโอเคแล้วอันนี้มันจะเป็นเคาน์เตอร์แต่งอะไรอ่ะ
นี่โต๊ะทำงานเด็กจิ๋วโต๊ะเขียนหนังสือ
ทำไมมันเป็นตัว L อ่ะ ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็น
ใช่ตอนแรกเป็นเป็นแถวเดียว
อ่ะตามรูปอะเป็นแถวเดียว
แต่เด็กจิ๋วเขา request บอกอยากได้เป็นตัว L ป้าจัดให้
นี่เธอไปแอบคุยกันตอนไหนนี่แม่ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
แล้วก็มีชั้นวางของนะ อ่ะ
อ่านี่ติดอยู่ที่ top คุณแม่จะเอา top อะไรคะถ้าเกิดคุณแม่เอาเป็น top อ่าเป็นผิวลามิเนตแบบนี้ก็ฟรีฟรีหมายถึงว่ารวมอยู่ในเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว
เออสีขาวอะเหรอ
แต่เผื่อแม่จะเปลี่ยนเป็นหินก็เพิ่มอีกหลายหมื่น
อุ้ย
เอาหินหรือลามิเนต
ถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่ก็เอาแบบนี้ แต่ว่าเธอต้องไปถามลูกเธอไหมลูก
ลามิเนตก็ติดแบบนี้เลย
เออแบบนี้ไปก่อน แล้วว่าเอาแบบนี้ไปก่อน
ลามิเนตไป
ใช่ แล้ววันหลังจะหินแล้วก็ว่ากัน
อืมได้ประหยัดตอนนี้ต้องประหยัดละ
อ่า เออประหยัดเอาแบบนี้ไปก่อน เพราะว่างบหมดละหมดไปหมดไปกันหลายอย่างเนี่ย ถ้าได้ดูคลิปเราจะรู้ว่าไอ้นั้นก็บานสีบานปลาย หินบานปลาย กระเบื้องบานปลาย บานปลายทุกสิ่งอย่าง
เพราะไอ้กบผนังเนี่ยตอนแรกมันไม่ได้เป็น pattern นี้นะคุณแม่อันนี้อันนี้ป้าออกแบบเองสวยไหม
อืม จริงเหรอ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คือ
มันเป็นยังไง
ในแบบที่เขาทำมาไม่ได้มี detail การต่อแผ่นแนวตั้งแบบนี้ไง
จำไม่ได้แล้ว อ๋อ
อ่าแล้วพอพอหน้างานแผ่นมันสูงแค่สองเมตรสี่มันต้องต่อป้าเลยให้ต่อสลับฟันปลาสวยไหม
อืม เออ
เห็นป่ะมันจะบนบ้างล่างบ้าง
เออ design by ป๊าป๊า
เป็น pattern ใช่
อืมโอเคค่ะเลยมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีช่างทำงานอยู่ป๊าป๊าอ่ะเข้ามาแป๊บนึงขอโทษนะคะ
นี่ติดอ่างแล้วเห็นไหม
ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกระจกชมวิวได้
ใช่
อ่าชมวิว ซึ่งไอ้ที่เลอะๆๆตามกำแพงเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะล้างออกได้หมดนะ
อืม
เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำห้อง shower ห้อง shower
ใหญ่ไหม
ห้อง shower เอ้ยใหญ่ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่นะ
อันนี้เดี๋ยวจะมีปุ่มกดใช่ไหมอะไรอย่างนี้อ่าอันนี้เดี๋ยวจะเป็นกระจกแล้วมีมูลี่ปิดได้
อืม
มูลี่
ดูวิวจากห้องอาบน้ำเด็กจิ๋วสิคะ
มองเห็นอะไรบ้าง เห็นบ้านคนอื่น เห็นบ้านคนอื่น เห็น เห็นไปถึงไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยมันก็เห็นไกลๆเลย
เออ เวลาปีใหม่นอนดูพลุได้นะ
อืม
แช่อ่างแล้วดูพลุ
แล้วกระจกตรงนี้เป็นกระจกวันเวย์นะฮะ
มองข้างข้างนอกมองมาไม่เห็น
ข้างในมองออกไปไม่ได้ข้างนอกมองเห็นฮะ
เอ้ยไม่ใช่ละผิดผิดทางแล้วยังไงเลย
เออ ข้างในเห็นข้างนอกแต่ข้างนอกมองไม่เห็นข้างใน
เฮ้ยป้าชักโครกน้องพิมพ์เขาติดระบบแล้วเหรอ เนี่ย
ใช่
อ่าชักโครกน้องพิมพ์อ่ะเป็น
แต่มันไม่เคยเห็นเนาะ
ยังไม่เคยเห็น คือเป็นชักโครกแบบที่มันโอ้โหฝุ่นเพียบเลย
อัตโนมัติ
ใช่ เดี๋ยวจะล้างออกใช่ไหม
มีอยู่ห้องเดียวที่เป็นโถอัตโนมัติ
อัตโนมัติ เขาต้องการเขาต้องการเราบ้านแม่ไม่เอาเลยแม่ไม่ชอบ
อ่าแล้วก็ แล้วเป็นอยู่ห้องเดียวที่มีทองเป็น luxury
ใช่เป็นแบบเนี้ย
คือเหมือนหลุดมาอยู่อีกบ้านหนึ่งเลย
อีกบ้านหนึ่งเขาไม่ชอบแนวที่ฟ้าแม่เลือกเลยแนว nature แนวไม้แนวอะไรเงี้ยเขาไม่เอา
อืม เพราะธีมของบ้านเราจะเป็นแนวแบบว่ารีสอร์ท
เออเขาไม่เอาเขาห้องเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่านี่เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้ามาแล้วโอ้โหเป็นเคาน์เตอร์ที่ใหญ่มาก
อืม อืมแล้วแม่แม่ตอนแรกแม่คิดว่ามันเตี้ยไปเปล่า
ไหน เดี๋ยวอ่างมันลอยไงอ่างมัน turn
แต่เดี๋ยวอ่างจะขึ้นมา
ใช่
อืม
ใหญ่นะใหญ่มาก
อืม ใหญ่ๆก็เนี่ยที่บอกว่ามันเป็นวัสดุกันน้ำหมด
อืม กันน้ำหมด
กันน้ำทั้งหมด
อืม
อืม
มีการแก้ฝ้าไปเนี่ยตอนแรกทำไม่มีหลุมหรืออะไรเนี่ยทำหลุมเพิ่มมา
อ๋อนี่ไฟยังไม่ได้ติดเลยนี่เนาะ
แล้วก็ ใช่แล้วเดี๋ยวต้องมีติด chandelier ตรงนี้ด้วย
แต่เขาเดินสายไว้หมดแล้ว chandelier ห้องนี้เป็นรูปเมื่อไหร่จำไม่ได้
อืม เป็น
คือเข้าใจบอกว่าซื้อนานจนมันลืมไปหมดแล้ว
เป็นนกเป็นนก
ลงของ
นี่ walk in closet
เห็นไหม
ก่อนนี้ก่อนนี้โต๊ะโต๊ะเครื่องแป้งก่อนโต๊ะเครื่องแป้ง
ไม่มาช่างก็เลยไปเลยฮะ อ้าวแล้วอันนั้นอ่ะอ๋อโต๊ะเขียนหนังสือ
ตอนนี้ก็ยัง
อ๋ออันนี้โต๊ะเครื่องแป้ง
ไม่ใหญ่นะเล็กๆพอไหม
เออแค่นี้ใหญ่แล้วล่ะพอแล้วอืม
แล้วน่าจะเป็นกระจกแบบทรงลีลีอยู่
อ๋อโอเค
โต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งก็เป็น
เออ
top top laminate เหมือนกันใช่ไหมแคมุนไม่เอาหินเนาะ
ฮะ เออ top laminate ไปก่อนอืมแล้วก็อันนี้เป็น walk in
ไอ้ top laminate ไปก่อนนะไม่ได้เปลี่ยนหรอก
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายไม่ได้เปลี่ยนหรอกเชื่อดิมันจะ
จริงเหรอ
เลอะเทอะ อ่ะ walk in closet
walk in closet ก็จะเป็น
ตัวนี้เป็นผ้าม่านนะคะเราไม่มีประตูเป็นผ้าม่านเลยเป็นร่องผ้าม่าน
เออเหรอ ติดผ้าม่านนี้เหรอ
ใช่
แล้ว แล้วอันนี้เป็นที่แขวนผ้า แขวนผ้า
อันนี้แม่นี่เป็นตู้บานสไลด์
แล้ว แขวนแค่นี้เหรอมันนอนไม่พอเราจะเข้าไปแขวนข้างในยังไงอ่ะ
ตัวนี้เป็นตู้บานสไลด์อืม
เอาพวกที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ข้างในเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วตรงนี้ไหนแขวน
อุ้ยมันเล็กเนาะเล็กเนาะ
เล็กมากเลยอ่ะมีแค่นี้ไม่พอหรอกแล้วตรงนี้ด้วยเหรอ แล้วตรงนี้แขวนไหมอ่ะ
ก็แขวนเสื้อหมดเลย
แนวเนี้ยนะ
อืม
อ๋อมันจะเป็นแบบตัวสั้นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
อ๋อโอเค
แล้วข้างล่างก็เป็นเก๊ะหมดเลยพอไหมล่ะ
เออเออได้ได้ได้ก็ถ้าตลอดแนวพอตอนแรกนึกว่ามีแค่นี้ตกใจ นึกว่าตรงนี้
แค่คนเดียว
ฮะ
แค่คนเดียว
โอ้โหเดี๋ยวเสื้อเขาต้องเยอะแน่ๆ
ไม่เตี้ยนะตอนแรกมันคือว่าอีคอเซ็ตของเด็กจิ๋วเนี่ยเขาเรียกว่ามันมันเป็น เตียงสองชั้นไงชั้นบนมันเป็นเนี่ยเป็นที่นอนเล่นอีก
นี่เตี้ยคือ
ไม่เตี้ยนะโหแม่เอื้อมมือไม่ถึงเลย
drop จริงๆ drop ลงมากว่านี้ได้อีกนะเนี่ย
เหรอ
เพราะว่าเราเตี้ยกันไงเราไม่ใช่คนสูง น้องพิมพ์มันคงไม่ได้สูงกว่าเราเท่าไหร่นักหรอกอ่ะป้าลงมายืนเนี่ยค่ะของป้า พิมพ์ไม่มีทางสูงเกินป้า
แต่ป้ายกมือแตะถึงนะ
เออแต่เราไม่ถึงนะแต่ว่าแต่มันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็ห่างจากหัวป้าตั้งเป็นฟุตกว่าเนี่ยมันก็สบายอยู่แล้วอะ
อืม
จริงๆแล้วเอา drop ลงมาได้อีกนิดนึงนะหรือแค่นี้กำลังดี
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณสองเมตรป่ะลอง
น่าจะประมาณไม่อะเกินสองเมตรอีกอะ
สองเมตรสิบ
อืมเพราะว่าพื้นมันลงไปด้วยเออ
เพราะตรงนี้เราทำพื้นพื้นลดระดับไปด้วยสิบเซน ก็น่าจะสองเมตรสิบ
อืม
อ่าถ้าเกิดดูเนี่ยชั้นบนเนี่ยชั้นบนจะเป็นเตียง
อืม
ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วน้องๆถามกันว่าเออเตียงสองชั้นเด็กจิ๋วโตแล้วอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนเตียงสองชั้นของเนี่ยมันไม่ใช่เตียงสองชั้นแบบแบบทั่วไปแบบนั้น
มันไม่ได้เป็นของน้อยของเด็กน้อยบางคนมันจะเป็นเหมือนที่
มันเป็น มันเป็นเหมือนชั้นลอยมากกว่า
ลานนั่งเล่นกิจกรรม <laughs> นั่งเล่น
เนี่ยสเก็ตเธอสเก็ต
ก็ไม่ใช่นั่งเล่นอ่านหนังสือหรือว่าเก็บของหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวนี้ได้ขึ้นไปปะเชิญเลยครับแคมุน
ขึ้นไปอ่ะวันนั้นขึ้นไปแล้วต้องก้มหัวอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะป้าขึ้นไปก่อนเลยอ่ะ
อ่า ให้ขึ้นไปสิ
ไม่ขึ้นเหรอ
อืม
โอ้ย หัวจะกระแทกยัง
ยัง นี่ไงมันเป็นชั้นลอยเห็นไหม
คือ ใช่ขึ้นไปไม่ได้ฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวเนี่ยนี่หัวได้แค่นี้ละ อ๋อนี่ได้งององออย่างนี้ <laughs> หัวนี้ ถ้าเกิดเราจะขึ้นไปตรงนี้ฉันคานเอา
อืม
คานเอาหรือนอนเอากิ้งเอาอะไรอย่างงี้
ก็ตรงนั้นมีตู้เก็บของด้วยเห็นไหม
เออเอาไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ย
เก็บพวกผ้าห่มหมอนที่นอนเราเพื่อนๆมานอนกันก็ปูนอนได้สิบคนอ่ะ
เออ แล้วแล้วแล้วมันจะกิ้งตกลงไปไหมอ่ะ
มีนี่มีราวสิคะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีราวขึ้นมา
มีราวกั้นตรงนี้
อ่า
เนี่ยมีปีกนี้
เอารู้แล้วล่ะให้หมามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็ ปีกนี้อีกเฮ้ย
ให้ให้หมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เนี่ยสองฝั่งอ่ะที่กว้างมากเลย
เออนอนได้สิบคนนะคะ
จะ ให้เพื่อนมานอนเล่นแล้วก็หรือไม่ก็เก็บขยะ
เออ
ไว้เก็บขยะ
มีคนบอกว่าเดี๋ยวฝุ่นมันจะลงไปใส่น้องพิมพ์หรือเปล่า แล้วบันไดเธอนี่เป็นลิ้นชักหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เก็บของได้ครบทุกสิ่ง
อืม
เยอะมากไอ้เก็บขยะนะคะ
แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนเตียงนอน
นี่เป็นเตียงนอนเดี๋ยวเป็นเตียงนี้
อืมหัวเตียงหัวเตียงตอนนั้นที่ถามกันว่าจะเป็นหินไหมหรือเป็นอะไร
ที่ถามอยู่ เออเขาอยากได้หินอเมทิส
สรุปแล้วเป็นกระจกประหยัดงบ
กระจกอะไรอ่ะ
กระจกฝ้านะ
กระจกฝ้า
อืม
ร็อกคู
นี่เป็นฉนวนกันความร้อน
ไว้ปูตรงไหนข้างบน
ฉนวนกันความร้อนคือจะกูผนังเนี่ยกูผนัง
เหรอ
อืม
เพราะว่าข้างบนมันเป็นชั้นบนคงมันจะร้อนใช่ไหม
ไม่เรากูผนังไม่กูฝ้าฝ้าฝ้าก็มีฉนวนกันความร้อนอยู่แต่ไอ้ล็อกวูลเนี่ยไว้กูผนังนี่ไงเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้นี่ไง
ไม่ได้ เออ ทำไมต้องปูผนังด้วยอ่ะ
ก็กันความร้อน
ชั้นนี้ชั้นห้องน้องพิมก็จะมีห้องแขก
จริงๆเพื่อนจิ๋วมานอนก็นอนห้องแขกได้นะ
ใช่
ห้องนอนแขก
ไม่แต่ถ้าเป็นสาวๆก็ต้องนอนด้วยกันไม่อยากนอนด้วยกัน ห้องนอนแขก
ก็ยังอยู่ที่เดิมถ้าเกิดใครเคยดูแล้วแต่เฟอร์นิเจอร์เขาก็เตรียมมาแล้วแต่ยัง
อืม ยังไม่ได้
รอพื้นไม้ก่อน พื้นไม้มาปูเสร็จถึงไปตั้งตู้
อืม
ฝ้าอะไรก็เสร็จหมดแล้ว
งานบะเนี่ยมันต้องเหมือนทีมนั้นต้องรอทีมนี้ต้องรอทีมนั้นไปเรื่อยเนาะ
อืม
ต้องวางแผนดีๆนะมึนหัวไปหมด
นี่ซักรีด
ซักรีดของพี่สา
อืม
อืม โอเคอ่ะ
จบ
จบลากันไปก่อนเอาไว้ถ้ามีแบบเสร็จมากกว่านี้ห้องน้องพิมจะมาอัปเดตอีกทีนะคะบ๊ายบาย